สวัสดีค่ะหนิง Eri นะคะ วันนี้หนิงมาพัทยาค่ะ มาทำงานที่พัทยานะคะ มารับงานไม่ใช่มารับงาน <laughs> มาทำธุระนิดหน่อยค่ะที่พัทยาแล้วก็หนิงก็อยากจะเอ่อ รายงานให้ฟังว่าพัทยาวันนี้เป็นไงบ้างเงียบเหงามากนะคะไม่รู้ว่ามีใครอยู่พัทยากันบ้างหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้นะคะ หนิงสวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ รอบดึกนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าหนิงไม่ได้ทักใครต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่าสายตาหนิงยาวแล้วอายุมากมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยววันนี้มีเรื่องที่ลับจะมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับผู้หญิงหลายคนเป็นเคล็ดลับนะ ใครที่เพิ่งมีแฟนหรือใครที่แบบว่ามีแฟนมานานแล้วความสัมพันธ์บนเตียงมันอาจจะแบบ เออห่างหายไปหรืออารมณ์ทางเพศหายไปอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวหนิงจะมาบอกเทคนิคอะไรให้ฟังไม่ใช่เทคนิค มันเป็นวิธีการดูแลรักษาที่ลับนะคะ เดี๋ยวขอทักทายแป๊บนึงก่อนนะคะ
อันนี้
สวัสดีค่ะวัดคุณคุณวาสนา
เครื่องนี้ไหมเห็นไหม
อันนี้เหรอ ได้ได้ สวัสดีคุณวาสนานะคะ สบายดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเจนนี่ คุณกฤษกร ใช่ปะ หนิงสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้หนิงแต่งตัวสวยใช่ปะ ปกติก็แต่งสวยแบบนี้ทุกวันเนี่ยเพียงแต่ไม่เคยออกมาให้ใครดูค่ะ สวัสดีค่ะคุณจิม อ่า เดี๋ยววันนี้นะ หนิงจะมีเรื่องอะไรจะมาเมาส์ให้ฟังนิดนึงค่ะเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงนะคะ ผู้ชายก็ฟังได้ ถ้าผู้ชายคนไหนฟังแล้วเห็นด้วยนะคะ ก็ อยากจะคอมเมนต์หรืออยากจะถามอะไรก็ได้นะคะ หนิงมีบางสิ่งบางอย่างจะมาแนะนำนะคะ เอาเรื่องอันนี้ก่อนขอเปิดหัวเรื่อง เรื่องขนแล้วกันดีไหมคะ เรื่องหะมอยนะคะ อย่างนี้ใครหลายคนอาจจะเคยได้ยินที่เขาพูดว่าผู้หญิงเราเนี่ย หรืออ่าคนเนี่ยนะ ถ้าเกิดไม่ไม่มีขนนะไม่มีขนในที่ลับอะไม่มีหะมอยอะนะคะ ก็จะแบบว่าเหมือนอัปปีจังไรอะไรแบบนี้นะที่เขาว่ากัน
มอยเจอร์
อ่ามอยเจอร์มอยเจอร์
มอยเจอร์ไอซู
ไม่มีมอยเจอร์ใช่ไหมที่เหมือนอัปรีจังไร
มอย
แต่หนิงจะบอกให้นะว่า อันนี้มันเป็นคำโบราณที่แบบไม่อยากให้ไปเชื่อเลย เออเมื่อก่อนหนิงก็เคยมีความคิดแบบนั้นจนกระทั่งหนิงก็ใช้ชีวิตอยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือถูกปลูกฝังมาตลอดว่าคนไม่มีขนอัปปีจังไรอัปปีจังไร วันหนึ่งเนี่ยหนิงได้ไปบาเลนค่ะ แล้วหนิงไปเห็นคนอาหรับนะคะอ่าผู้ชายอาหรับส่วนใหญ่นะคะเขาก็จะแบบ ต้องต้องบอกเลยนะ พวกที่แบบมีเกรดหน่อยๆนะเขาก็จะแว็กขนกันนะคะ ตัดทรงนู้นทรงนี้ทรงนั้นผู้ชายนะคะหนิงก็เลยถามเขาว่าเอาแล้วแล้วผู้หญิงบ้านบ้านบ้านเธออ่ะมีไหมมีขนไหมเขาก็เลยบอกว่าส่วนใหญ่บ้านเขาจะโกนขนหนิงก็เอ๊ะทำไมถึงโกนขนเนี่ยมันตลกมันล้นๆเนี่ยบางคนบอกมันน่าเกลียดอ่ะจิ๋มเหมือนจิ๋มเด็กอ่ะใช่ป่ะ แล้วเขาก็บอกว่าคือถ้ามีแล้วมันรกมันก็สกปรกแล้วมันเหม็นเขาว่างั้น ซึ่งเราอ่ะไม่เคยรู้มาก่อนหนิงเองก็ไม่รู้นะว่ามันจะรกสกปรกแต่เอาเอาเอาจริงๆนะเวลาไปฉี่ในห้องน้ำอ่ะสมมติเราไปห้องน้ำตามสาธารณะเงี้ยนะคะแล้วเราเนี่ย ไม่มีทิชชู่อะในห้องน้ำไม่มีทิชชู่ไม่มีน้ำฉีดด้วยแล้วแล้วเป็นยังไงถ้าเกิดขนคุณยาวฟุ้งฟิ้งอย่างนั้นน่ะ หมอยเปียกน้ำถูกป่ะอ่ะคุณก็ต้องก็ต้องใส่ไปอย่างนั้นเนี่ยแต่เวลากลับไปบ้านเนี่ยคุณลองถอนเกงในมาดิมันจะเหม็นกลิ่นฉี่อ่ะกลิ่นแบบเหมือนหนิงเคยนะได้กลิ่นฉี่ที่กางเกงในแล้วหนิงมีความรู้สึกว่าเฮ้ยกูก็ไม่ได้ฉี่ราดนี่ว่าทำไมแบบกางเกงในมีมีมีกลิ่นอ๋อตอนนี้เพิ่งมารู้แล้วว่าเป็นเพราะว่าหมอยเรายาวนะคะเพราะฉะนั้นเราต้อง
อืมเขาโลนเขาบอกเขาก็โลน
อ๋อล้นดีค่ะ
ขอเสียงคนโลนหน่อย
เดี๋ยวขอเสียงคนล้นเนี่ยนะคนล้นต้องอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวหนิงมีอะไรมาให้นะคะแบบว่าอ่าอยากให้คุณได้ลองใช้อะอยากมีจิ๋มเด็กปะล่ะเออหนิงเพิ่งค้นพบนวัตกรรมใหม่นะอันเนี้ยหนิงมีมาด้วยอ่ะโอเคจะพูดเรื่องอันนี้ก่อนจนกระทั่งหนิงก็ไปอยู่บาเลนกูบอกตรงๆกูโกนหมดเลยนะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเออมันมีแล้วมันมันสกปรกนะมันอับมันเหม็นแล้วแบบคุณนึกออกไหมเวลาคุณขึ้นเตียงกับผู้ชายอ่ะหนิงไม่อายนะเพราะว่าหนิงทำอาชีพนี้เวลาเราขึ้นเตียงผู้ชายผู้ชายบางคนเห็นแล้วบอกโหเหมือนเข้าป่าเหมือนเข้าป่าเข้ารกอ่ะคือมันรกไปหมดเลยอ่ะคุณจะต้องต้องซอยต้องเล็มนะคะตัดทรงสวิกก้งสวิกกี้อะไรก็ได้นะคะอะละหนิงก็มาพูดถึงเรื่องขนไปเยอะละทีนี้ด้วยความที่ว่าเราเนี่ยก็โกนแต่ว่ากูก็ไม่ได้โกนจนเกลี้ยงหมดแล้วนะก็แบบว่าต้องเล็ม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 หน่อย
บ๊อบเทเหรอ
อ่ะก็บ๊อบหางปลา <laughs> เอาไว้นิดนึงเสร็จแล้วเนี่ยเออตอนที่เรามีแฟนเนี่ยเราก็แฟนเราก็จะบอกว่าเขาก็ไม่ได้พูดอะไรแต่หนิงคิดว่าผู้ชายบางคนก็อาจจะไม่ได้ให้ความสนใจตรงนี้แต่มันมีน้องหลายคนที่มาบอกกับหนิงว่าขนเขายาวแล้วแฟนเขาบ่นว่าโอ้โหเหมือนเข้าป่าเข้ารกเลยเข้าไปแล้วมาหาทางออกไม่เจออะไรเงี้ยหนิงว่าไม่โอเคนะต้องเล็มนะคะ ทีเนี้ยหนิงก็เลยเป็นเล็มของตัวเองเล็มเสร็จปั๊บอยู่มาวันหนึ่ง มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะเขา แนะนำให้หนิงอะมาใช้มาร์คใครเคยเห็นบ้างนะคะมาร์คจิ๋มหนิงเนี่ยไม่เคยเห็นและหนิงก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้นะคะทีนี้มีเพื่อนเนี่ยเขาใช้หนิงเขาตอนนั้นที่หนิงไปญี่ปุ่นแล้วเขาบอกว่ามันเป็นอยู่ในร้าน sex shop อ่าบางร้านมีบางร้านไม่มีนะ แล้ว คือหนิงก็เห็นเขาใช้แหละแต่เขาให้หนิงใช้แต่หนิงไม่กล้าใช้ดูแล้วมันแบบว่าเฮ้ยใช้เพื่ออะไร
อยากกลับมากรุงเทพ
เขาก็บอก เออเขาแต่กูพกกลับมากรุงเทพกูพกกลับมาเพราะว่ามันไม่มีเวลาอยู่ญี่ปุ่นหนิงไม่มีเวลาใช้นะก็ออกไปทุกวันเพราะว่าอีมาร์กตัวเนี้ยใส่แล้วต้องนอนนอนแล้วก็แปะไปข้างหน้าเนี่ยแต่ว่าด้วยที่ว่าหนิงก็ยังไม่ได้ใช้จนกระทั่งเอามาใช้ที่บ้านนะคะตั้งแต่คราวที่แล้วที่กลับมาค่ะ
โควิดเหรอ
สวัสดีทุกคนนะคะทักทายก่อนนะเดี๋ยวฟังหนิงเมาส์เรื่องมาร์กจิ๋มแป๊บหนึ่งนะคะเสร็จแล้วเนี่ยนะคะหนิงถามเขาว่าไอ้มาร์กเนี่ยใช้แล้วมันเป็นยังไงเขาก็บอกว่าหน้าเราเนี่ยขนาดหนังหน้าเราเรายังต้องหาอะไรมามาร์กให้มันอวบอิ่มชุ่มฉ่ำเนี่ยดูมีน้ำมีนวลนะจิ๋มก็เหมือนกันนะคะคุณก็ต้องดูแลรักษาเหมือนกัน จิ๋มคนเราบางทีมีกลิ่นกลิ่นอับกลิ่นเหม็นกลิ่นนู่นนี่นั่นบางคนก็แบบหักมอยดกดำมากไม่เคยทำความสะอาดไม่เคยอะไรเลยก็ปล่อยแม่งไปตามธรรมชาติอย่างนั้นหนิงบอกเลยนะถ้าคนมีขนยาวควรจะไปตัดไปเล็มไปซอยนะหนิงอยากพูดเรื่องนี้แล้วหนิงก็อยากอยากเอาของแบบนี้มาให้ผู้หญิงหลายคนได้ใช้กันนะคะมันสำคัญมากนะคะอวัยวะเพศเราเนี่ยผู้หญิงบางคนอาจจะไม่เคยให้ความสำคัญไม่เคยให้ความสนใจนะเพราะฉะนั้นหนิงขอแนะนำให้ไปเล็มไปซอยสักหน่อยก็ยังดีถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ใช้มาร์กตัวนี้นะคุณก็ควรจะทำอะไรกับตรงนั้นบ้างอย่าปล่อยให้มันรกดกดำมากนะผู้ชายเข้าไปตกใจเวลาเข้าไปแล้วแบบมีกลิ่นเนี่ยผู้ชายบางคนเขาไม่บอกให้คุณรู้ตัวนะคือเข้าไปเลยทีเดียวแล้วจบข่าวเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเป็นผู้หญิงต้องรักษานะคะ เหมือนหน้าเราเวลาเรามาร์กใหม่ๆเนี่ยนะแล้วก็หน้าที่มันจะแบบว่าก็จางสว่างกระจ่างใสเนี่ยจะเป็นยังไงนะเหมือนกันจิ๋มก็เป็นอย่างนั้นนะเดี๋ยวต้องขอทักทายก่อน นอนกันหรือยังมีใครอยู่พัทยาบ้างพัทยาเงียบมากวันนี้หนิงมาเงียบมากๆเลยคือแบบไม่อยากเชื่อเลยตกใจมากที่หาดเขาไม่ให้ลงหาดด้วยนะคะแล้วถ้าเกิดใครลงไปที่หาดเนี่ยเขาติดป้ายไว้เลยนะเสียค่าปรับหนึ่งแสนบาทคือแบบหนิงหนิงเข้าใจเลยเห็นใจผู้หญิงที่อยู่พัทยาเลยว่าไม่ ต้องต้องพูดตรงๆว่าคนทำงานพัทยามีอาชีพแบบนี้นะเขาไม่มีแขกจริงๆนะเงียบมากหนิงไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะ เอ๊ะจะบอกว่าไงดีวะคุณนัทคุณขุดสุมาสวัสดีค่ะ อ่าคุณหนิงทำอะไรมาสวยขึ้นอ๋อ ก็สวยขึ้นค่ะเพราะว่าหนิงก็ใช้รีโวหนิงบอกกันเลยนะว่าหนิงเนี่ยไม่ได้ไปฟิลเลอร์โบท็อกไม่ได้ไปทำอะไรเลยหนิงก็ใช้ว่านหางจระเข้รีโวของหนิงไปตามปกตินะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะสมัยนี้ผู้หญิงฝรั่งก็ไม่มีแล้วครับใช่เขา shave หมดเลยค่ะคุณไอศูนย์คุณไอศูนย์เหรอสวัสดีนะคะ นันทวันสวัสดีค่ะทำผมสวยมีคนทำให้สวยไหมอ่ะ อยากจะฟังเรื่องอะไรอ่ะ ฟังเรื่องอะไรอ่ะนะ
ไม่รู้อะเรื่องผีมะเรื่องบาเลนมะมีมะ
เรื่องบาเลนเหรอบาเลนตอนนี้ก็ซบเซานะเห็นเขาบอกว่าบันไม่รู้บาเลนเป็นไงบ้างนะตอนเนี้ยก่อนหน้านี้ก็มีคนมาบอกกับเราว่าเออบาเลน มันปิดเนาะตอนนี้เนาะ
ปิดปิดร้านนวดยังไม่เปิด
เออ ร้านนวดยังไม่เปิดแล้วก็มีเรื่องนู่นนี่นั่นกันเห็นเขาบอกมีคนตายอีกแล้วก็หลายวันแล้วเนาะ
มีคนตาย
เออมีคนเสียชีวิตอีกแล้วอะ
หญิงไทย
หญิงไทยก็ไปตายที่นู่น ใครมีอะไรอีกถามอุ้ยเดี๋ยวขอขายของนิดนึงว่านหางจระเข้รีโวลืมไปเลยอ่ะบังเอิญน้องหนิงสั่งให้น้องเขาเอามาร์กเอาเอามาร์กมาให้นะคะแล้วก็วิตามินซีด้วยเอามาจากญี่ปุ่นนะคะอันเนี้ยอันนี้ก็เป็นของมาจากญี่ปุ่นเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้หนิงมีอ่าตัวนี้นะคะ ว่านหางจระเข้รีโวอะโลเวล่า สกัดบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ตัวนี้นะคะ หน้าหนิงที่อวบอิ่มเด้งเต่งตึงเนี่ยนะ ก็คือหนิงใช้รีโวล้วนๆเลยนะคะ ไม่ได้ไปฟิลเลอร์ ไม่ได้ไปโบท็อกอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ บอกใช้อันนี้ตัวเดียวมาตลอดเลย
นี่ไงเขาถามว่าตอนแรกจะไปตามหาสามีที่ญี่ปุ่นไม่ได้ไปแล้วหรอคะ
อ๋อสามีตามมาแล้วนะคะ ได้ดูหรือยังหนิงไปตามมาเรียบร้อยแล้วก็ไม่เจอค่ะ สามีอาจจะไม่อยากเจอหนิงไอชินอยากคงไม่อยากเจอหนิงแล้วนะคะ
อืม ไปแล้วเจอมาร์ค
ก็เลยไปเจอมาร์กหนิงก็เลยเอามาร์กมาไม่เอาละชินอยากเอามาร์กมาใช้ดีกว่านะคะ ใช้มาร์กแล้วจิ๋มปูก็ไปหาผัวใหม่ ใครมีอะไรอยากจะถามบ้าง หนิงไม่ได้มาเมาส์มอยนานแล้วหนิงบอกตรงว่าหนิงไม่ค่อยถนัดกับการไลฟ์สดอะแต่ว่าหนิงอยากมาทักทายอะแต่ว่าหนิงจะถนัดกับการแบบว่าทำ YouTube เดี๋ยวก็จะมาเล่าเรื่องนู้นนี่นั้นให้ฟังในลง YouTube นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้จะ อะไรนะตอนนั้นบอกจะไปต่ออ่าตามมาเรียบร้อยแล้ว อ๋อ ให้พูดเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูด เอ่อจริงๆแล้วมีแฟนคลับหนิงหลายคนเนี่ยเขาสนใจเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ หนิงมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาบอกให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องราวของกฎแห่งแรงดึงดูด สังเกตไหมว่าตอนนี้มันจะมีข่าวเกี่ยวกับการแบบบริจาคเงินนะนู่นนี่นั่น แล้วก็ คนไทยชอบบริจาคแม้แต่ตัวหนิงเองก็บริจาคนะคะ แต่ว่า อ่านะเขาบอกว่า ถ้าเราเนี่ยอยากรวยเนี่ย ถ้าเราอยากรวยแต่ว่าเรายังไปเสพความยากจน เช่น ไปบริจาคไปสงสารไปเมตตาเนี่ยนิงนิงมันเนี่ยแหละเราจะดึงดูดความยากจนเข้ามาในตัวเรา บางทีเรามีนิดหนิงไม่ได้บอกให้ทุกคนใจดำไม่ได้บอกว่าไม่ได้หมายความว่าทุกคนไม่ไม่ช่วยเหลือคนนะคะ ช่วยเหลือได้แต่ว่าคุณน่ะจะต้องมีก่อน คุณจะต้องร่ำรวยก่อน คุณจะต้องอยู่อย่างโอเคแล้วนะคะ จริงๆแล้วลองคิดดูดีๆนะ คนรวยอ่ะ เดินตามถนนเนี่ยเขาไม่ค่อยให้ขอทานหรอกค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องคนนี้จะรวยหรือจะจน เขาไม่ได้เสพติด เขาไม่ได้เขาไม่ได้ดึงดูดความยากจนมาไว้ในหัวเลย ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมีคนบอกหนิงแบบเนี้ยหนิงก็ไม่ชอบนะ ที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยไปดูถูกขอทานหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย คนรวยไม่ได้ทำบุญสเปะสปะนะคะ คือเขาอยากให้เขาให้เลย ให้แล้วใครจะไปทำอะไรก็ช่างเขาไม่มาใส่ใจนะคะ แต่คนที่มีนิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ยแล้วชอบเมตตาสงสารแบบเออให้เขาให้เขา โดยที่ตัวเองเนี่ยยังแย่อยู่ อันนี้ไม่ดีนะ เราจะไปดึงดูดพลังงานแบบลบๆเข้ามา อย่างเมื่อเช้าเนี่ยหนิงโพสต์คำคำหนึ่งที่บอกว่าคุณจะไม่มีวันร่ำรวยได้มั่งคุณจะไม่มีวันมั่งคั่งร่ำรวยได้ ถ้าคุณยังเสพติดความยากจนอยู่นะคะ ก็คือชอบไปค้นหาว่าเพราะอะไรทำไมคนนี้ถึงจน เพราะอะไรทำไมคนนี้เขาถึงแบบไม่มีงานทำ ทำยังไงดีที่จะช่วยเขาได้ให้เขาหลุดพ้นเนี้ยหนิงคิดว่าคุณอย่าเพิ่งไปคิดเรื่องนี้นะคะ คุณจะต้องมีก่อน คุณจะต้องมั่งคั่งร่ำรวยก่อนแล้วคุณถึงจะไปช่วยเขานะ ก็อยากให้เข้าไปดูในจริงๆหนิงไม่ได้เตรียมตัวที่จะมาพูดเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะวันนี้แต่เดี๋ยวสักวันหนิงจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า เคล็ดลับง่ายๆก็คือไม่ว่าคุณคิดสิ่งใดนะคะคุณคิดสิ่งใดสิ่งนั้นก็จะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตเรานะคะ บอกวิธีมัดใจสาบอกวิธีมัดใจสามีญี่ปุ่นหน่อยค่ะพี่ Eri อ่าจะว่าไปแล้วเนี่ยเรื่องเซ็กมันก็ สำคัญไหมจริงๆเรื่องเซ็กก็สำคัญนะเซ็กไม่ต้องดีไม่ต้องเดินไม่ต้องเลิศอะไรมากหรอกแต่ว่า ต้องต้องมีอะไรบ่อยๆหน่อยนะผู้หญิงบางคนเนี่ยไม่ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องแบบนี้นะคะแล้วชอบบิดเบือนชอบแบบโอ้ไม่ว่างมั่งเดี๋ยวก่อนเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยกูเคยหมดแล้วนะผัวจะเอาแล้วก็แบบเหนื่อยมั่งเพลียมั่งไม่ค่อยให้ผัวเอาแล้วสุดท้ายผัวเบื่อผัวก็ไปเอาคนอื่นนะแล้วประเภทที่แบบว่า ถ้านู่นก็ไม่ได้ถ้านี่ก็ไม่ได้ถ้านั้นก็ไม่ได้ไม่ต้องไปมัดใจผัวเลยแบบนี้ถ้าไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นไม่ได้คือผัวก็ไม่เอาละผัวก็จะไปหาอะไรที่มันนะที่แบบ ไปใช้บริการเพราะฉะนั้นเวลามีสามีเนี่ยก็ต้องนอนกับเขาบ้างนะไม่ใช่ไม่นอนไม่ใช่ไม่ให้เลยแล้วเวลาผัวไปจะไปด่าผัวก็ไม่ได้นะต้องหัดดูแลจิ๋มด้วยนะคะเดี๋ยวทักมาหลังไมค์ได้เลยนะถ้าใครสนใจนะเรื่องจริง
อยากฟังเรื่องผี
เรื่องผีหรือเรื่องอะไรแล้วกัน บอกวิธีมัดใจสามี พูดถูกครับจริง เมืองแมนเขาบอกว่าเราพูดถูกถูกเรื่องอะไรคะถูกทุกเรื่องเลยหรือเปล่า คือผู้หญิงหลายคนเนี่ยบางคนเขาไม่กล้าพูดเรื่องแบบนี้ไงหนิงเคยมีน้องคนหนึ่งนะเขาก็มาปรึกษาหนิงบอกว่า เขาจะไปนอนกับแฟนเขารู้ด้วยนะว่าตัวเขามีกลิ่นมีจิ๋มแบบ จิ๋มเขามีกลิ่นนะเนื่องจากน้องเขาอ้วนไงแล้วเขาบอกว่ามันเกี่ยวไหมว่าพลังงานเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อฮอร์โมนในร่างกายอ่ะมันมันเหมือนกับกลิ่นจักแร้ก็แรงกลิ่นตัวก็แรงกลิ่นอะไรก็แรงเขาก็มาถามหนิงว่าจะทำยังไงดีเนี่ย หนิงก็ไม่รู้ทำยังไงนะคะก็เลยบอกให้เขาต้อง เอ่อ สารส้มก็ใช้ได้นะ ใช้ได้บอกว่านัด
ของหมักของดองต้องงดหมอบอก
เหรอ
กินอ่ะ
ของหมักของดองต้องลดอันนี้
อืม
ผู้เชี่ยวชาญ
ใช่
เออหน่อไม้ต้องอย่ากินนะ
อย่าอ้างว่ากลิ่นไม่เหม็นกลิ่นมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้
ไม่ <laughs> ชีวิตมันจิ๋มมันกลิ่นมันต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่เห็นเพื่อนบอกผัวอืม
จิ๋มให้หอมได้ทำให้จิ๋มหอมก็ทำได้นะคะ
ใช่
เอ่อแลคตาซิดก็ก็ดีนะใช้แต่หนิงคิดว่าแลคตาซิดอ่ะ มันมันใช้ในตอนที่มีอะไรกันมันจะมันจะเห็นผลตอนนั้นเพราะว่ามันทำให้ไม่มีกลิ่นถูกว่ามันก็กลิ่นหอมอะไรอย่างเงี้ย เออ
มันล้างแต่ไม่ใช่บำรุง
มันใช่มันล้างแต่ไม่ได้บำรุงล้างแบบดับกลิ่นเฉยๆแลคตาซิดอ่ะ
ใช่ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้บำรุงนะแต่ตัวเนี้ยมันทำให้จิ๋มแบบอวบอิ่มอ่ะ ฟูฟูอ่ะจิ๋มเด็กอ่ะเอาจริงๆหนิงใช้หนิงบอกเลยว่ามันเป็นอย่างนั้น สวัสดีค่ะวันนี้ผมสวยค่ะมีวันนี้มีช่างส่วนตัวมา มาทำให้
ฉันยังไม่ได้ตัดผมโควิด
เหรอ ไหนอะผมเป็นไงอะ ไหนดูได้ ผมเป็นไงเหรอ
อุ๊ยอย่าใกล้
ผมเป็นไง <laughs> ทำเป็นเขินอ๋อเดี๋ยวก่อนหนิงจะบอกว่าใครเนี่ยแฟนคลับหนิงที่อยู่ต่างประเทศนะคะใครที่อยู่เมืองนอกแล้วก็คิดกำลังจะมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยนะตอนวันนี้หนิงมารีวิวห้องแต่ว่าขอไม่รีวิวตอนนี้ได้ไหมเพราะว่ามันกำลังรกอะเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวหนิงจะรีวิวแล้วหนิงจะลงทางเพจนะคะแล้วก็ลง YouTube ด้วยคือที่นี่จะหนิงปล่อยเช่านะคะเป็นรายอาทิตย์ถ้าใครอยากจะมาพักผ่อนที่พัทยามาพักได้ที่นี่นะคะอันนี้ไม่ใช่โรงแรมเป็นคอนโดนะคะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยแบบคือสาธารณูปโภคครบครันมากเลยและสระว่ายน้ำเนี่ยกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยเราจะ ปล่อยให้เช่าเป็นรายอาทิตย์นะคะก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ห้าพัน บาทนะคะเดี๋ยวยังไงถ้าใครสนใจอยากจะมาดูดูดูห้องดูอะไรเดี๋ยวหนิงขอลงไว้พรุ่งนี้แล้วกันนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปนอนโรงแรมเนี่ยมันก็ มันก็มีสระน้ำเล็กๆธรรมดาป่ะแต่ที่เนี่ยมันแบบสวยงามมากแล้วมันอยู่ใกล้กับหาดจอมเทียนนะคะ เออคนที่แบบว่ามาจากต่างประเทศจะได้ไม่ต้องไปนอนปลดลงโรงแรมวันคืนหนึ่งสองพันสามพันอะไรเงี้ยมาที่เนี่ยก็สะดวกดีห้องก็โอเคนะคะวิวดีค่ะบรรยากาศดีมากเลยที่นี่เอ่อเรียกที่นี่เขาก็มีคลับเฮาส์นะคะมีฟิตเนสมีทุกสิ่งอย่างเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูแล้วกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนิงจะรีวิวให้ดูหนิงเคยรีวิวไปแล้วนะครั้งหนึ่ง เออรีโวก็ยังขายอยู่นะคะอันนี้กระปุกนี้ร้อยกรัมนะคะก็แปดร้อยห้าสิบบาทใช้แล้วตัวนี้มันทำให้หน้ากระชับเด้งเต่งตึงนะคะรีโวนะคะอันเนี้ยเอ่อมันมีแบบห้าสิบกรัมด้วยนะคะสี่ร้อยเก้าสิบบาทตัวนี้มีค่าจัดส่งสามสิบบาทถ้าใครสนใจสั่งซื้อกันหนิงก็ได้นะคะ อันเนี้ยจะไม่ผิดหวังเลยเพราะมันทำให้หน้าเนี่ยอวบอิ่มเด้งเต่งตึงแบบนี้นะคะ พูดไม่เก่งอ่ะมันไม่เหมือน พระสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ
นึกเรื่องผีไม่ออกใช่ไหม
ภูริเฮ้ยคุ้นๆนะภูริเนี่ยภูริเนี่ยคุ้นๆเนี่ย
ขอโทษเลย
ห้องเรานี้ช่องนี้แม่งแหล่งรวมเกย์จริงๆเลยว่ะ คงจะต้องร่ำลากันไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเมาส์ให้ฟังอีกนู่นนี่นั่น
หมดอย่าง
ปกติหนิงก็สวยทุกวันทำผมแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วค่ะแต่ว่าไม่ค่อยได้มาทำคลิปให้ดู ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรื่องเล่าเอลี่ค่ะขอบคุณที่แบบเข้ามาทักทายกันนี่ก็ดึกแล้วนะ
เรื่องจีบไม่ใช่เรื่องตลก
ผู้หญิงทุกคนนะคะเรื่องจิ๋มไม่ใช่เรื่องตลกอย่าขำนะคะ
อย่าปล่อยให้ใครขำจิ๋มเรา
เอออย่าปล่อยให้ใครมามาขำเรื่องจิ๋มของเรานะคะจิ๋มนี่ต้องดูแลขนาดหน้าเราเนี่ยตากแดดตากลมเรายังดูแลรักษานะคะเรื่องจิ๋มต้องดูแลรักษาอย่างนี้จริงๆแล้วหนิงอยากจะขายของแบบนี้เพราะว่าหนิงอยู่กับอาชีพกลางคืนหนิงทำงานกลางคืนแล้วหนิงรู้ว่า จริงๆเรานอนกับแขกมันก็ไม่ต่างกับนอนกับผัวหรอกนะจะเอาเอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะมันก็ต้อง
อย่าปล่อยให้จิ๋มอกนะฮะ
ดูแลรักษาอย่าให้มันอับอย่าให้มันชื้นเป็นผู้หญิงที่ใครเขาบอกว่ามีหักมอยและอับปีจังไรเนี่ยคืออย่าเชื่อเด็ดขาดเลยนะคุณจะต้องซอยมั่งเล็มบ้างนะคะดูแลรักษามันบ้างนะคะแล้วก็หน้าเนี่ยเรายังบำรุงได้หนิงเชื่อเหลือเกินว่าไม่มีใครเคยมาร์กจิ๋ม และไม่เคยมีใครเอาครีมเอาอะไรไปทาจิ๋มจิ๋มก็เป็นหนังอย่างหนึ่งเป็นเป็นผิวหนังอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องดูแลนะคะแล้วก็คุณเวลาเปิดจิ๋มมาเนี่ยผัวแบบไม่ประทับใจอ่ะไม่โอเคอ่ะนะคะแฟนคุณแบบว่าเปิดมาแล้วแบบโอ้โหเหี่ยวแห้งอะไรอย่างเงี้ยมันไม่โอเคอ่ะต้องดูแลนะคะให้อวบอิ่ม ให้มันชุ่มฉ่ำหน่อยอะไรอย่างงี้นะ จิ๋มไม่ใช่เรื่องตลกนะ โอเค เดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ละกันวันนี้น้องยุ้ยสวัสดีนะคะหนิงคงต้องไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะดึกแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรื่องเล่า Eri นะคะสวัสดีค่ะ